คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ขอกรี๊ดดังๆสักหนึ่งครั้งนะครับ เพราะวันนี้เราจะมา reaction วง T-Pop ที่เขาบอกเลยว่ากระแสมาแรงมาก แต่ก่อนอื่นก่อนเริ่ม react นะคุณผู้ชมต้องขอสารภาพตรงนี้เลยว่าอีฉันไม่ได้รู้จักน้องๆทุกคนในวงนะคะ แต่ว่าเป็นเอ่อ main อยู่คนเดียวนะคะนั่นก็คือน้องโชรินนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าที่รู้จักคนเดียวเพราะว่าน้องโชรินเนี่ยเป็นน้องในคณะนะฮะที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยของเราเองค่ะเพราะว่า นะคะและน้องๆทุกคนที่อยู่ในวง โฟร์อีฟ เนี่ยขอบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเผ็ดแซ่บและแบบเซ็กซี่สวยที่สุด วันนี้เราเลยจะมา reaction กันแบบแซ่บๆปังๆ ให้ดูกันค่ะ มาเริ่มเลยค่ะกับเพลงนี้ Oohlala ไป เฮ้ยเรไซ นะคะว้าเขาบอกว่า production เพลงนี้คือต้องยอมนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเรื่อยๆค่ะ โอ้ย เลิศ ฉันว่าไอฉากตายังได้อีก ฉาก backdrop backdrop ขององค์ตายังได้อีก แต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ costume ของแต่ละคนนี่ก็ดึง character เขามาได้ชัดเจนนะคะ วู้ ถ้า ซี จี หมดนี่คือเก่งมากนะแบบ สวย เออ เออฉากเลิศ อายปะเนี่ยเออ สวย วู้ฉากนี้สวยมาก แบบไซไฟ วู้ ใช่เลยอุ้ยสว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 ย อุ้ยมีไฟอ่ะ ฉันว่ามีกลิ่นอายของยุค เก้าสิบ นะของเพลงในไทยอ่ะ นะฮะอยู่พอสมควร เฮ้ย สวยมาก ซี จี คือแบบ แต่ฉันว่าฉากรวมที่เป็นตาข้างหลังอ่ะน่าจะได้กว่านี้อีกนะฮะแต่นี้ก็โอเคมากๆแล้วนะฮะ เออ อันนี้สวยมากไอฉากภูเขานี่คือใครทำใครทำ ซี จี สวยมาก โอ้โหหิมะก็มาค่ะไม่ได้มาแค่ภูเขานะคะเลิศ โจรินค่ะ มาแล้วค่ะ ว่ามีแมงป่องไอ้สาวแมงป่อง โอ้ยเลิศ ฉากนี้ก็สวยนะฮะฉากนี้ก็สวยแบบ โคเรีย อู้หู ยอม ซี จี นะคะ อุ้ยอุ้ยเปิดไฟแล้วสวยมากขนาดเปิดไฟแล้วสวยมาก ต้องงี้ต้องอย่างงี้ เฮ้ย มา อุ้ยถ้าเต้นก็ไม่ได้ยากมากเต้นตามได้ค่ะสักพักเท่าไรตับเละ <laughs> อุ้ยดินฉันเอาเจ้าหิน โอ้ย อุ้ยสวยมากน้องเขาสวยมาก ให้นับว่ามีคำว่าสวยกี่ครั้งที่หลุดออกจากปากฉันนะคะ ว้าวสายตา เราก็ไม่รู้นะคะ ทานนี้มา ว้าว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  เอ้ยซีนเมื่อกี้คือจบ แบบ อืม เออนี่ต้องงี้สิต้องงี้สิดังชัวร์เป็นนี้ดังแบบ ไม่ได้แค่ในประเทศด้วยนะคุณว่า worldwide เป็นยุคของ T-Pop แล้วค่ะ เฮ้ โอ้ยลาลา โอ้ลาลาลาคุณลองตามได้อ่ะ อุ้ยมันอ่ะ เย้ เฮ้ สุดยอดแบบ ดีใจแทนน้องๆอ่ะเก่งมากนะคะเก่งแบบว้ายภูมิใจแทนถ้าเกิดฉันเป็นน้องๆนะจะภูมิใจมากๆเลยที่แบบว่าผลงานมันออกมาได้แบบดีอ่ะอยากให้น้องๆ โฟร์อีฟ รู้ไว้นะคะว่าทุกคนพร้อมสนับสนุนน้องมากนะคะเต็มที่วิพร้อมผลักดันนะคะแล้วก็ อยากให้น้องๆสู้ๆในวงการนี้นะฮะพี่เชื่อว่าอนาคตน้องๆเนี่ยจะต้องแบบ พูดแล้วขนลุกคุณผู้ชมเอาเป็นว่าขอสรุปนะฮะการ reaction ครั้งนี้นะฮะด้วยหนึ่งคำสั้นๆว่า โอเคคุณผู้ชมถ้าเกิดใครชอบ reaction ในครั้งนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ขอความร่วมมือทุกคนนะคะร่วมเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ช่วยกันผลักดันน้องๆ โฟร์อีฟ ด้วยนะคะน้องๆเขาเก่งมากจริงๆนะคะแล้วเจอกันใหม่การ reaction ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ จะไปฟังต่อแล้วงัน